หากคุณคือคนหนึ่งที่อยากผอมอย่างยั่งยืนนะครับนี่คือ 5 สิ่งที่คุณไม่ควรทำนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับเมื่อคุณชมคลิปนี้จนจบคุณจะทราบเลยว่า 5 สิ่งที่คุณไม่ควรทำเลยถ้าคุณอยากจะผอมอย่างยั่งยืนด้วยนะครับมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อไม่ให้คุณพลาดความรู้ดีๆจากหมอหนึ่งนะครับหากคุณชมหมอหนึ่งจาก YouTube สามารถกดติดตามกด Subscribe ทางด้านล่างได้เลยนะครับและหากคุณติดตามหมอหนึ่งจากทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามเพจหมอหนึ่ง Healthy Hero จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพและรูปร่างของคุณนะครับคราวนี้ย้อนกลับมาในสิ่งที่เราจะคุยกันนะครับก็คือ 5 สิ่งที่คุณเนี่ยไม่ควรทำเลยเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยผอมได้อย่างยั่งยืนทำไมหมอหนึ่งถึงต้องพูดเรื่องนี้นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเคยลดน้ำหนักแล้วก็กลับไปอ้วนอีกลดแล้วก็กลับไปอ้วนอีกแบบนี้เรื่อยๆสุดท้ายก็ไม่ยั่งยืนสักทีนะครับคุณลองนึกดูว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าคุณเป็นแบบนี้เหมือนกันคลิปนี้เนี่ยคือคำตอบของคุณนะครับคราวนี้ใน 5 สิ่งนั้นมีอะไรบ้างอย่างแรกข้อที่ 1สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือคุณต้องเลิกมองหาตัวช่วยก่อนเพราะว่าในหลายๆ ครั้งตัวช่วยที่คุณเอามาใช้เอามาทานเป็นอาหารเสริมเป็นยาทั้งหลายเนี่ยนอกจากจะทำให้คุณลดน้ำหนักได้ไม่ยั่งยืนแล้วยังจะทำให้คุณเนี่ยลดน้ำหนักได้ช้าลงอีกด้วยโดยเฉพาะพวกยาและอาหารเสริมที่ชอบเคลมว่าลดน้ำหนักได้เร็วมากๆลดน้ำหนักได้เยอะมากๆพวกนี้เนี่ยต้องระวังมากๆนะครับเพราะว่าเขามักจะใส่สารบางอย่างมาโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้บางอันมักจะบอกว่าช่วยให้คุณเนี่ยกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ดีพอคุณทานเข้าไปแล้วก็เฮ้ยรู้สึกว่าเหงื่อแตกเหงื่อออกเยอะซึ่งคุณอาจจะเข้าใจไปเองว่านั่นคืออาการของการที่ระบบเผาผลาญคุณดีขึ้นแต่เขาอาจจะผสมยาที่เป็นไทรอยด์มาก็ได้ซึ่งจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยไทรอยด์ทำงานมากกว่าปกติทำให้เหงื่อออกใจสั่นระบบเผาผลาญเยอะขึ้นแต่มันเป็นการเยอะขึ้นแบบผิดธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้ไทรอยด์เป็นพิษหรือเป็นโรคไทรอยด์ตามมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้หรือบางอันเขาจะใส่พวกสารที่เป็นสารไซบูทามีนนะครับสารพวกนี้เนี่ยปัจจุบันเขาไม่ให้ใช้แล้วนะครับซึ่งถามว่ามันมีส่งผลยังไงกับร่างกายของคุณมันก็จะทำให้คุณอิ่มเพราะนั้นบางยี่ห้อหรือบางอาหารเสริมบางอย่างเขาจะบอกว่าสำหรับคนที่กินไม่หยุดนะคะลองทานอันนี้ดูแล้วจะทำให้คุณอิ่มได้ตลอดทั้งวันกินลดลงพอคุณทานไปแล้วคุณรู้สึกแบบนั้นเฮ้ยทำไมมันได้ผลแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของร่างกายคุณที่สุขภาพจะเสียเพราะว่าสารตัวนี้ทำให้คุณหัวใจวายได้ดังนั้นเห็นไหมครับว่าพวกยาทั้งหลายหรือว่าอาหารเสริมทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่วิธีแก้ต้นเหตุที่ทำให้คุณอ้วนขึ้นและมันจะทำให้สุขภาพคุณแย่ลงด้วยดังนั้นคุณต้องเลิกมองหาพวกตัวช่วยพวกนี้ก่อนเพราะสุดท้ายแล้วจริงๆคุณจะผอมลงได้คุณต้องไปแก้ที่สาเหตุถูกไหมซึ่งสาเหตุของการที่คุณอ้วนขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณใช้ระบบพลังงานในร่างกายเนี่ยไม่ถูกนะครับร่างกายของคุณมันมีระบบพลังงานอยู่2อย่างคือใช้น้ำตาลกับใช้ไขมัน ง่ายๆเลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทานอาหารเข้าไปแล้วมันย่อยเป็นน้ำตาลมันก็จะใช้น้ำตาลก่อนซึ่งแน่นอนว่าคุณคงไม่ได้ทานอะไรที่มันเป็นน้ำตาลเนี่ยในปริมาณที่พอดีอยู่แล้วถูกไหมแต่ก่อนคุณก็จะทานเยอะมากกินน้ำตาลเยอะกินแป้งเยอะจนสุดท้ายเนี่ยพอมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลย่อยแล้วร่างกายของคุณเอาไปใช้ไม่หมดมันก็เลยต้องเอาไปเก็บไปสะสมในร่างกายซึ่งจริงๆเนี่ยมันสะสมได้2แบบอันที่1น้ำตาลของคุณจะเปลี่ยนไปเป็นแป้งก่อนเอาไปเก็บตามตับตามกล้ามเนื้อนะครับนะแล้วก็อันที่2คือเอาไปเก็บในรูปของไขมันซึ่งอันนี้มันเก็บได้ไม่จำกัดเลยถูกไหมเอาไปเก็บอยู่ตามหน้าตามคอตามตับไตไส้พุงของคนเก็บได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนื่องจากสาเหตุมันเกิดจากการที่คุณใช้ระบบพลังงานได้ไม่ถูกต้องดังนั้นวิธีแก้คุณก็ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุคุณกินแป้งกินน้ำตาลเยอะเลยเอาไปเปลี่ยนเป็นไขมันคุณก็ต้องลดการกินแป้งกับน้ำตาลลงเพื่อที่จะไปเอาไขมันเก่าออกมาใช้อันนี้คือการแก้ที่ต้นเหตุที่แท้จริงดังนั้นเมื่อคุณเข้าใจตรงนี้คุณจะไม่จำเป็นต้องใช้อาหารเสริมหรือว่าพวกยาที่จะทำให้คุณอันตรายอีกเลยตลอดชีวิตดังนั้นอันนี้ข้อที่1นะครับข้อที่2สิ่งที่คุณควรทำก็คือคุณควรจะต้องเลิกใช้วิธีการกินน้อยๆออกกำลังกายหนักๆได้แล้วเพราะว่าการที่คุณทานน้อยแล้วออกกำลังกายหนักนั่นจะยิ่งทำให้ร่างกายของคุณนั้นหวงไขมันขึ้นไปเรื่อยๆและสุดท้ายคุณจะ yoyo effect เนื่องจากสาเหตุนี้ครับหลายคนที่อาจจะไม่เคยเข้าใจเรื่อง yoyo effect เลยนะลองฟังนะครับในคนที่ทานน้อยๆเนี่ยวันๆไม่ค่อยทานเลยนะครับร่างกายจะได้สารอาหารเนี่ยไม่เพียงพอจนสุดท้ายเนี่ยร่างกายของคุณก็จะมองว่าเฮ้ยไม่มีอาหารทำยังไงดีก็จำเป็นที่จะต้องลดระดับเผาผลาญร่างกายของคุณลงซึ่งง่ายที่สุดก็คืออะไรบ้างที่ใช้พลังงานเยอะต้องตัดออกให้หมดเพราะนั้นสังเกตว่าคนที่อดอาหารจะดูผอมดูซูบมากๆเลยเพราะว่าร่างกายเนี่ยสลายกล้ามเนื้อออกมาเพื่อเอาไปใช้เป็นพลังงานสำรองก่อนนะครับในช่วงที่คุณอดอาหารเพราะฉะนั้นคุณจะดูซูบมากผอมลงแต่เป็นการผอมลงแบบที่ดูไม่ดีเลยอ่ะใครเคยทำแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวลองมาแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วพอถึงจุดหนึ่งที่คุณทนไม่ไหวแล้วแล้วคุณกลับไปกินเยอะขึ้นทำยังไงล่ะทีนี้ในเมื่อร่างกายของคุณเนี่ยไอ้เจ้าตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานการที่คุณมีกล้ามเนื้อเยอะคุณก็จะเผาผลาญพลังงานได้มากแต่พอคุณอดอาหารร่างกายเอากล้ามเนื้อไปใช้เป็นพลังงานหมดแล้วย่อยหายไปหมดเลยดังนั้นพอคุณกลับมากินเยอะตอนนี้เตาเผาพลังงานของคุณเล็กแล้วนะครับก็จะเกิดการ yoyo effect คือร่างกายกินแล้วก็ไม่สามารถจะเผาผลาญได้เยอะเอาไปเก็บเป็นไขมันเก็บเป็นไขมันน้ำหนักคุณก็เลยขึ้นได้เร็วมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณไม่ควรทำเลยก็คือการกินน้อยๆแล้วออกกำลังกายหนักๆเพราะนั่นจะทำให้คุณเกิด yoyo effect ได้และถัดไปนะครับข้อที่3นะครับข้อที่3สิ่งที่หมอหนึ่งจะพูดอาจจะขัดกับสิ่งที่หลายๆคนเคยได้ยินมานะครับก็คือถ้าคุณอยากจะผอมอย่างยั่งยืนคุณควรจะเลิกนับแคลอรี่ได้แล้ว เพราะว่าร่างกายของคุณมันไม่ใช่เครื่องคิดเลขนะครับสิ่งสำคัญจริงๆร่างกายของคุณไม่ได้มานั่งคำนวณว่ากินเข้าไปแล้วมันได้พลังงานเท่าไหร่เพราะในบรรดาสารอาหารที่คุณทานเข้าไปแล้วมันให้พลังงานนะมีทั้งหมด3อย่างด้วยกันคือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันพวกโปรตีนก็ได้แก่พวกเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วหรือพวกเวย์โปรตีนทั้งหลายโปรตีนผงจากถั่วพวกนี้นะครับคือโปรตีนอันถัดมาคือคาร์โบไฮเดรตคือพวกข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลผักผลไม้นะครับพวกนี้แล้วก็อันที่3ไขมันก็พวกไขมันกับน้ำมันนั่นแหละนะครับในบรรดา3ตัวนี้ให้พลังงานทั้งหมดก็จริงที่เราเรียนมาแต่มันหมอหนึ่งบอกไปแล้วว่าร่างกายของคุณใช้พลังงานหลักจากแค่2อย่างคือน้ำตาลหรือคาร์บนั่นแหละกับไขมันส่วนโปรตีนมาให้พลังงานก็จริงนะแต่ร่างกายของคุณจะไม่เอามันมาใช้เป็นพลังงานก่อนเนื่องมาจากว่าร่างกายของคุณเนี่ยมองโปรตีนเป็นสารอาหารที่เอาไว้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายตามที่พวกเราเคยได้ยินกันมานะครับดังนั้นการที่เรามานั่งคำนวณแคลอรี่จากคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันในปริมาณที่เท่าๆกันแล้วต้องคูณว่าให้พลังงานเท่าไหร่มันจึงไม่ถูกต้องซะทีเดียวเพราะว่าโปรตีนของคุณเนี่ยร่างกายไม่ได้มองว่าเอามาเป็นพลังงานหลักและในคน2คนที่น้ำหนักเท่าๆกันใช้พลังงานเท่าๆกันกินอาหารแคลอรี่เท่าๆกันแต่ถ้าคนนึงกินแป้งเยอะอีกคนนึงกินไขมันเยอะร่างกายก็จะสะสมไขมันไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณกินแคลอรี่เท่าไหร่แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยกินสารอาหารอะไรดังนั้นก็จะย้อนกลับไปนะครับว่าสิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่การนั่งนับแคลอรี่ไม่ใช่เพราะมันลำบากแต่เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคุณนับแคลอรี่ไปแต่สารอาหารคุณไม่เหมาะสมมันก็ไม่ได้ผลดังนั้นคุณต้องไปโฟกัสเลยว่าเฮ้ยตอนนี้ระบบพลังงานเรามี2อย่างถ้าเรากินแป้งกับน้ำตาลเยอะมันก็จะเอาไปสะสมเป็นไขมันแล้วตอนนี้เรากินแป้งน้อยลงได้ไหมเรายังลดน้ำตาลได้ไหมเปลี่ยนพวกเครื่องดื่มทั้งหลายเป็นน้ำเปล่าเป็นชาที่ไม่หวานเป็นกาแฟดำได้ไหมเพื่อที่จะลดน้ำตาลในการเข้าร่างกายของคุณลดอาหารที่เป็นจำพวกแป้งได้ไหมเพื่อที่จะทำให้ร่างกายได้รับน้ำตาลน้อยลงเห็นภาพไหมครับเนาะพอคุณเข้าใจตรงนี้คุณจะแทบไม่ต้องนับแคลอรี่เลยเพราะว่านักเรียนในคอร์สลดน้ำหนักของหมอหนึ่ง 5,000 6,000 คนเขาไม่มีใครนับแคลอรี่เลยหมอหนึ่งให้เขาเลิกนับแคลอรี่ไปแล้วเพราะว่ามันไม่จำเป็นดังนั้นถ้าคุณอยากจะผอมอย่างยั่งยืนคุณต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่ก่อนว่าไอ้ที่เราเคยได้ยินกันมาว่ามันต้องนับแคลอรี่เนี่ยมันถูกแค่ส่วนเดียวเท่านั้นแต่สิ่งสำคัญจริงๆที่คุณควรจะโฟกัสคือคุณกินอะไรเข้าไปต่างหากนะครับส่วนข้อที่4นะครับคุณควรจะต้องมีช่วงเวลาของการหยุดทานบ้างคุณไม่ควรที่จะต้องกินจุกจิกตลอดเวลาคือก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีหลายคนออกมาพูดว่าถ้าคุณอยากจะให้ระบบเผาผลาญดีนะครับคุณควรจะต้องกินจำนวนมื้อเยอะๆแต่กินในปริมาณน้อยๆกินทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วระบบเผาผลาญจะดีซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองในแง่ของ สาเหตุที่ทำให้คุณอ้วน คุณอ้วนเกิดจากการที่ร่างกายของคุณเนี่ยมันมีน้ำตาลเข้าไปในกระแสเลือดตลอดเวลา ถูกไหมได้น้ำตาลได้น้ำตาลเข้าไป คุณลองนึกภาพเวลาคุณกินจุกจิกนะ กินเช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นค่ำน้ำตาลเข้าร่างกายตลอดเวลาเลย ใช้หมดก็หมด ใช้ไม่หมดก็เอาไปสะสมเป็นไขมันเห็นไหมดังนั้นถ้าคุณทานไม่เป็นเวลาเลย ร่างกายของคุณจะไม่มีโอกาสได้เอาไขมันเก่ามาใช้เลยนะครับ ดังนั้นคุณควรจะต้องมีช่วงเวลาของการหยุดทานบ้าง ระหว่างมื้อมีช่วงให้ร่างกายได้พักย่อยอาหาร เอาไปใช้เป็นพลังงาน เอาไปเก็บช่วงที่ไม่ได้กินระหว่างมื้อเอาของเก่ามาใช้บ้าง แบบนี้ร่างกายของคุณจะมีความสมดุล ระหว่างการใช้น้ำตาลเวลาที่คุณกินอาหารเข้าไป แล้วช่วงที่คุณหยุดทานมีการเอาไขมันเก่าออกมาใช้ แบบนี้มันจะสมดุลกัน และก็เริ่มต้นง่ายๆนะครับ ก็คือให้คุณเนี่ยเริ่มต้นใน 1 วันให้มีช่วงเวลาของการหยุดทานให้ได้มากกว่า 12 ชั่วโมง คุณเริ่มกิน 8 โมงเช้าคุณก็หยุดกินก่อน 2 ทุ่ม แค่นั้นเองนะครับ ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมีช่วงเวลาของการที่ได้หยุดทานให้ร่างกายได้ใช้ไขมันเก่าน่ะมากขึ้น ซึ่งจริงๆ ตรงนี้มันคือพื้นฐานของการทำ intermittent fasting หรือการทำ IF นั่นแหละ ซึ่งใครที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อนเดี๋ยวลองไปดูในคลิป 3 ขั้นตอนลดไขมันฟิตหุ่นครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับหมอหนึ่งมีอธิบายไว้อยู่เนาะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับคือข้อที่ 5 ในหลายๆ คนนะครับที่ปรับการทานได้ดีแล้ว แล้วก็ลดน้ำหนักได้ดีด้วย แต่แป๊บเดียวพอกลับไปกินผิดปกตินิดเดียวนะครับกลับไปกินแป้งเยอะนิดเดียวกลับไปอ้วนขึ้นได้ง่ายมากๆ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาออกกำลังกายตามใจ เพราะฉะนั้นข้อที่ 5 คือ คุณต้องไม่ออกกำลังกายตามใจคำว่าออกกำลังกายตามใจคือบางคนชอบ cardio ชอบวิ่ง ฉันก็จะวิ่งมาราธอนวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะครับมันดีต่อสุขภาพแน่ๆแต่ถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักเพื่อที่จะทำให้มันยั่งยืน คุณจะต้องออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อเป็นหลัก เพราะกล้ามเนื้อเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานของร่างกายของคุณ ดังนั้นถ้าคุณมีมวลกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นหนาแน่นขึ้น เวลาคุณทานเยอะขึ้น ร่างกายของคุณก็จะเผาผลาญได้ดีขึ้น สังเกตนะครับ พวกที่เป็นนักกล้ามที่กล้ามใหญ่ๆเขากินบุฟเฟ่กินเท่าไหร่เขาก็ไม่ค่อยอ้วนเนาะเพราะว่าระบบเผาผลาญเขาอะดีกล้ามเนื้อเขาเยอะนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องออกกำลังกายที่สร้างกล้ามเนื้อบ้าง หากคุณออกแบบ cardio คุณควรจะต้องมีการออกแบบที่หนักสลับเบาบ้างนะครับ หรือที่หลายๆ คนเคยรู้จักว่าเป็นการออกกำลังกายแบบการทำ HIIT High Intensity Interval Training นะครับ และบางคนอาจจะไม่ได้ออกแบบนี้ แต่ไปออกแบบการทำ Weight Training ก็ได้นะครับ Weight Training ก็คือการออกที่ได้มีแรงต้าน เช่นการทำ squat ทำ squat เฉยๆ ก็คือ body weight นะครับ เป็นการใช้น้ำหนักร่างกายของเราในการต้าน หรือบางคนจะถือดัมเบลไปด้วยก็ได้นะครับเนาะพวกเนี้ยคือ weight training หมดเลย planking พวกนี้ก็เป็น weight training อะไรที่ได้ใช้กล้ามเนื้อเยอะๆ หรือแม้กระทั่งการเต้นตามคลิป YouTube บางคลิปที่โอ้โหท่าเขาทำไมปวดกล้ามเนื้อจังเลย พวกนั้นแหละได้ใช้กล้ามเนื้อหมดเลยนะครับ ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น เตาเผาพลังงานของคุณแข็งแรงขึ้น เวลาคุณกลับไปทานมากขึ้น คุณก็จะกลับไปอ้วนได้ยากมากๆนะครับ ดังนั้นลองเช็คดูดีๆนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ลดน้ำหนักแล้วดีขึ้นแล้วแล้วกลับไปอ้วนอีก ดีขึ้นแล้วกลับไปอ้วนอีก มาเช็ค 5 ข้อดีๆ ข้อที่ 1 หยุดใช้ตัวช่วยได้แล้วนะครับ เพราะมันอาจจะไม่ช่วยคุณเลยก็ได้นะครับ ข้อที่ 2 ให้หยุดกินน้อยๆ และออกกำลังกายหนักๆเด็ดขาดเลย เพราะมันจะทำให้คุณโยโย่ให้กลับมากินให้มากขึ้นนะครับออกกำลังกายพอเหมาะเท่าที่เราไหวนะครับดีที่สุดในจุดที่ทำได้ ไม่จำเป็นต้องออกโอ้โหต้อง1ชั่วโมงเลยเหรออย่างนี้ออกไม่ได้ไม่ออกดีกว่า จริงๆไม่ใช่แบบนั้นนะครับ 10-15 นาทีมีเวลาเท่าไหร่ออกเท่าที่เราทำได้นะครับข้อที่ 3 คุณควรจะหยุดโฟกัสที่แคลอรี่ได้แล้ว แล้วมาโฟกัสที่สารอาหารว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราทานแป้งมากไปไหมเราทานโปรตีนเพียงพอหรือเปล่านะครับและข้อที่ 4 คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินจุกจิกตลอดทั้งวันร่างกายของคุณก็จะเก็บน้ำตาลไปสะสมเป็นไขมันดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำก็คือต้องมีช่วงเวลาของการหยุดทานบ้างมีช่วงห่างระหว่างมื้อบ้างและใน1วันคุณควรจะมีช่วงเวลาของการหยุดทานให้มากกว่า12ชั่วโมงนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่5ก็คือ ต้องไม่ออกกำลังกายตามใจนะครับเราจะต้องออกกำลังกาย cardio บ้าง weight training บ้างใครที่ไม่เคยออก weight training เลยเพราะว่าไม่ชอบเพราะมันปวดกล้ามเนื้อนั่นแหละครับคือสิ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ยลดน้ำหนักได้ยั่งยืนเพราะพอกล้ามเนื้อของคุณแข็งแรงขึ้นทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับดังนั้นวันแรกๆอาจจะรู้สึกฝืนนิดนึงกับสิ่งที่เคยทำนะครับแต่เชื่อหมอหนึ่งนะครับว่ามันจะทำให้คุณลดน้ำหนักได้ยั่งยืนก็ลองเอาเทคนิคดีๆในวันนี้ไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากลดน้ำหนักแบบยั่งยืนนะครับสามารถไปชมได้ที่คลิป3ขั้นตอนลดไขมันฟิตหุ่นครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับก็ลองเอาความรู้ดีๆในวันนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ